Wednesday, it's my birthday. Let's have fun. Come to lunch. Bring some food. It's Wednesday, it's my birthday.
ชมทุกท่านครับและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็มาพบกันอีกนะครับกับการสอนภาษาอังกฤษ โดยการนำเอาตำราเรียนนะครับของวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ก็ต้องขอขอบคุณสำนักพิมพ์ Mac Education นะครับที่อนุญาตให้คุณครูนำหนังสือเล่มนี้มาสอนได้นะครับ ไม่เสียเวลานะครับเข้าในบทเรียนกันเลยนะครับ หัวข้อที่ 6 นะครับ listen and say the chant ก็คือให้ฟังแล้วก็ร้องเพลงนะครับนะ say the chant ในที่นี้แปลว่าร้องเพลงกับแปลว่าสวดมนต์นะครับ ชื่อบทเพลงก็คือ My Birthday นะครับ โอเคครับ มาฟังเสียงร้องเพลงกัน แล้วก็คุณครูก็จะแปลให้ฟังอีกทีนะครับ
Script 40 for Students Book. Activity 6. Listen and say the chant. My birthday. It's Wednesday, it's my birthday. Let's have fun. Come to lunch. Bring some food. It's Wednesday, it's my birthday. Come at 12 o'clock.
โอเคครับ เนื้อเพลงก็มีแค่นี้เองนะครับผมทีนี้มาฟังคำแปลกันนะครับ It's Wednesday นะครับ ก็คือมันเป็นวันพุธนะครับ It's my birthday มันเป็นวันเกิดของฉันนะครับ Let's have fun นะครับ ตัวนี้นะครับคือ let us นะครับ Let have fun เรามามีความสนุกด้วยกันนะครับ เรามาสนุกกันเถอะนะครับ ก็แล้วแต่จะแปล Come to lunch นะครับ เรามารับประทานอาหารมื้อเที่ยงด้วยกันครับ Bring some food ก็นำอาหารมารับประทานกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณครูต้องบังภาพไปนิดหนึ่งเพราะว่าไม่มีที่แปลนะครับ เดี๋ยวทำให้ใหญ่อีกนิดหนึ่งก็จะเห็นชัดๆนะครับนะ ต้องการให้เห็นชัดๆ It's Wednesday นะครับ มันเป็นวันพุธนะครับ It is นะครับนะ It is my birthday มันเป็นวันเกิดของฉัน Come at 12 o'clock นะครับ ก็ให้มานะครับ ร่วมงานสังสรรค์วันเกิดกันนะครับ หรือว่าโปรดมานะครับ เวลา 12.00 น.นะครับ สั้นๆนะครับ ใจความเนื้อหาของเพลงเพลงนี้นะครับ ก็คลิปนี้สั้นมากนะครับนะคุณครูก็จบหน้าที่ 53หน้าที่ 93 แหมพูดผิดเลยนะครับนะก็มีการจัดงานปาร์ตี้วันเกิดสนุกสนานครื้นเครงกันนะครับ โอเคครับผมจบหน้า 93 ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.